สวัสดีครับมาถึงบ่อแล้วครับเช้านี้ นี่ครับนู่นรถ แมคโครออกไปซ่อมทางวิ่งเข้าครับ ทางเข้าทางออกตรงนู้นแล้วก็จอดนู่นเลยเมื่อวานนี้ อันนี้ก็ มาแล้วครับเดี๋ยวเรามาแสะกระบะก่อนครับดินติดเต็มเลย โอ้ยก่อนจะลุยเที่ยวแรกก็ทำงานก่อนครับ อ้าว แมคโครมาแล้วครับ ลูกพี่บอกว่าเดี๋ยวรดน้ำก่อนว่างั้น เดี๋ยวหญ้าจะไม่เกิด <laughs> เอาตักน้ำครับ โอ้ ตักน้ำลาดทางสักหน่อยกันครับรอบเช้า ผมว่าน่าจะ หลายเที่ยวอยู่นะ เมื่อวานนี้เห็นวิ่งอยู่สองสามเที่ยวครับตอนที่ผมมาถึง แล้ว อาจจะไปลาดจากข้างหน้ามาโน่นแหละครับ ลาดถอยมาหาบ่อเรื่อยๆ เอาใช้ให้เกิดประโยชน์สูงสุด เหมือนล้างกระบะไปครับแต่ก็ ก็กลัวสนิมอยู่นะครับแต่ก็ เดี๋ยวก็แห้งครับเพราะว่าใส่แล้วก็วิ่งงานต่อ ไม่เป็นไรครับลูกพี่แกล้างรถดีอยู่ <laughs> มาแล้วครับ ลาดสักหน่อย วันนี้แดดตั้งแต่เช้าเลยครับเนี่ย แดดตั้งแต่ตีห้าครับ โอ้ หมดละมั้งหน้าฝน พอแล้วลูกพี่เอาเลยตรงนี้แหละ ไป เอา สวนสนามแมคโครเราก็ลงบ่อ ไปครับ รถก็ทยอยมาแล้วครับ มันก็ลาดไปครับลาด นิดๆหน่อยๆ เยอะก็เละ เอาแค่พอไม่เป็นฝุ่นครับ ถ้าเละแล้วมันยิ่ง ยิ่งเป็นฝุ่นเยอะครับเอาประมาณนี้พอดี พอได้วิ่งไป วิ่งไปถอยกลับก็พอดีแล้วครับ ประมาณนี้ แต่กลับมาก็เลนนี้ก็พอดีแล้วครับเอียง เมื่อวานนี้แกใส่ตรงมุมโค้งนั้นเยอะครับ เป็นหลุมเลยแมคโครต้องเดินออกไปเปลี่ยน ไปซ่อม เอามาดู หันมาดูแมคโครเรา ลงบ่อดีกว่าครับ นั่นก็ปล่อยลูกพี่เขาลาดน้ำไป นี่ ลงบ่อ เดี๋ยววันนี้เราเป็นคิวแรกครับ เดี๋ยวต้องเดินไปสตาร์ทรถละ เราเราต้องลงก่อนเขา ไม่ให้พี่บอยลงก่อน เราลงลงก่อนแล้ว ดินก็เหลือพอประมาณครับได้อยู่ สักสองวันได้อยู่สองวันสามวัน ถ้าหน้างานไม่สั่งหยุดก่อนนะครับ ว่าเท่าที่ดูเมื่อวานนี้ก็ไม่ไม่เยอะครับ ถ้าไม่บอกให้ไปลงที่อื่นอีกก็ คิดว่าน่าจะหยุดก่อนอ๋อลืมไปมันเหลือด้านโน้นอีกนี่เนาะ นั่นแหละหลังข้างแมคโครไปทางโน้นเนี่ยเหลือโอ้เหลือเยอะอยู่ดินเหลือเยอะอยู่ครับ ดินเหลือเยอะอยู่ เอาไม่ได้พี่บอยถอยมาละ เดี๋ยวเราอัดคลิปกันก่อน ให้พี่บอยลงก่อนเลย เอาแมคโครงงงงงง เอาไหนก่อน <laughs> เอา เอาวางแผนครับวางแผน อ่าให้พี่ใหญ่ลงก่อนเลย ถอยลงไปนิ่มๆอ่าเข้าท่า เอาลงไปก็ตักเลยครับ ปึ๊บ ไม่ใช่อะไรนะให้พี่บอยลงก่อนเพราะว่า ทางเพิ่งรดน้ำครับ <laughs> จะเละๆหน่อย ให้พี่บอยย่ำก่อน <laughs> อืม โอเคครับ คลิปนี้เราก็จะมาดู ลีลาการตักเที่ยวแรก ของแมคโครกับเจ้าส้มเรา กับลีลาการขึ้นบ่อของพี่บอยครับ คันนี้น่าจะสองสิบนะครับ ถ้าผมจำไม่ผิด คันเก่าดั้งเดิมของแกเลย หรือไม่ก็ร้อยเก้าห้า วันหลังต้องสอบถามละ ลืม เมื่อกี้ก็ราดน้ำถอยกลับมาแล้วครับ วิ่งถอยกลับมาแล้ววิ่งมาแล้ว พอดีครับ พอดีเละ อืม ไป โน่นละ ไปไหนถอยกลับ ไปไหน เออ อ๋อถอยเข้าตรงนั้น อ๋อไปไหนอีกเอ้าเอ้ย ก็ถือว่าว่าถือว่าได้อยู่นะครับ อ่า เจ้าส้มเรา ก็ไม่ได้ขี้เหร่ก็ถือว่าไวอยู่ แต่ก็ไม่อยากไวมากนะครับ เอาเรื่อยๆอย่างนี้แหละดีแล้ว ไวมากเดี๋ยวเผื่อ มัน หลง control หรือแตะอะไรมันอันตรายครับ อ่า เต็มแล้วครับ เดี๋ยวแล้วก็ นี่ ดูพี่บอยขึ้นบ่อครับ เที่ยวแรกของเรา ไป บอยมา นะครับ อุ้ย รถพี่บอยจะ นิ่มๆกว่ารถเราหน่อย ฟังเสียงเครื่องแล้วมันแรงกว่ารถเราครับ ว่าน่าจะ นะครับเบาๆเลย สองสิบมากตัวนี้ รถเอ้ยรถแรง อืมไปครับเรา คิวเราแล้ว โอเคครับถอยมารับดินแล้วเที่ยวแรกของเราต่อจากพี่บอยครับ เนี่ย มาดูมุมนี้ครับ ต้องอยู่ห่างๆหน่อยครับ อันตรายอันตรายดินแข็ง เผื่อมันกระเด็นมาครับ โอ้ดินเราก็เหลือเยอะอยู่ เหลือเหลือเหลือมุมนี้ด้วยครับ มุมนี้ตัดยาวไป สองชั้นได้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  ได้อยู่ ส่วนมุมนี้ก็ จัดการกับน้ำตัวนี้ก็ได้แล้วครับเนี่ย อันนี้แดดแรงแต่เช้าเลยครับ เอาท่าเลย ขอได้ขอให้ได้วิ่งงานยาวต่อครับ งานต่อยาวๆ ขอให้ได้วิ่งยาวๆ ทำทำหยุดหยุด มาหลายเดือนแล้วครับ <laughs> ช่วงนั้นยิ่งจอดครับจอดเป็นเดือนสองเดือนเลยนะตอนที่ผมยังไม่ได้เอารถมานะครับ เห็นลูกพี่ว่าจอดเดือนสองเดือนเลยครับไม่มีงาน หางานจ็อบนอกก็เล็กๆน้อยๆ พอได้ค่าปลาทูครับให้ลูกน้องไป อันนี้ถ้ามีงานวิ่งตรงนี้ลงก็ ขอยาวๆหน่อยครับ นี่ โอ้มุมนี้มันต้องอยู่บน นู่นนะครับว่าถ่ายลงมามันจะได้สวยๆหน่อย พอดีเราวิ่งรถไงครับเอารถลงมาก็ เป็นประมาณนี้ โอเคครับคลิปนี้ก็จะประมาณนี้ ลากันด้วย ลีลาการเคลียร์ครับ <laughs> ขอบคุณที่ติดตามรับชมขอบคุณที่กดไลค์กด ซับสไครบ์ ให้นะครับสวัสดีครับ